หลายคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์สัญชาติอเมริกาอย่าง Harley-Davidson สุดยอดรถมอเตอร์ไซค์ที่มีความเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่วันเนี้ยเราจะพาไปรู้จักกับ สิบ อันดับ Harley-Davidson ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา มาเริ่มกันที่อันดับ สิบ Harley-Davidson ดับเบิลยู แอล เอ ก็ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ Harley-Davidson เนี่ยทำสัญญากับกองทัพสหรัฐเพื่อจัดหารถจักรยานยนต์ในช่วงสงครามสำหรับใช้ในงานอเนกประสงค์ต่างๆ ตั้งแต่วิ่งรับส่งเอกสาร ยันบุกตะลุยไปสอดแนมแนวหน้า โดยพื้นฐานของตัวรถคันนี้เนี่ยมาจาก Harley-Davidson ดับเบิลยู แอล เวอร์ชันที่วางจำหน่ายทั่วไป โดยใช้เครื่องยนต์ขนาด เจ็ดร้อยสี่สิบ ซีซี V-Twin สอง สูบ ระบายความร้อนด้วยอากาศ และก็มอบพละกำลังสูงสุดที่ ยี่สิบห้า แรงม้า สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์แมนนวล สาม สปีด โดยที่คันเกียร์เนี่ยจะมีเอกลักษณ์อยู่ที่บริเวณข้างถังน้ำมันด้านซ้าย ส่วนคลัตช์ของตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณเท้าด้านซ้าย โดยที่รถคันนี้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาพร้อมกับเบาะนั่งเดี่ยว หลายๆคนเนี่ยก็ให้ชื่อเล่นมันว่า The Liberator หรือก็คือผู้ปลดปล่อย สำหรับ Harley Davidson ดับเบิลยู แอล เอ ถูกผลิตขึ้นครั้งแรกในปี คศหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ในช่วงแรกของการผลิตเนี่ยก็ทำการผลิตออกมาไม่มากนักในช่วงก่อนสงคราม แต่เมื่อกองทัพสหรัฐได้เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองอย่างเต็มตัว จากเหตุการณ์เพิร์ลฮาร์เบอร์ที่กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นบุกโจมตีฐานทัพเรือสหรัฐ โดยมีการบันทึกไว้ว่าช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองได้มีการผลิตรถรุ่นเนี้ยจำนวนมากถึง เก้าหมื่น คัน พร้อมกับอะไหล่จำนวนมาก โดยที่หลังจากสงครามโลกสิ้นสุดลงเนี่ยในปีคศหนึ่งเก้าสี่ห้า ก็ทำการถูกยกเลิกการผลิตลง แต่กลับมาถูกสั่งผลิตอีกครั้งสำหรับใช้งานในช่วงสงครามเกาหลี ในปีคศหนึ่งเก้าสี่เก้า ถึง หนึ่งเก้าห้าสอง และก็หลังจากสงครามสิ้นสุดลงเนี่ยก็ทำการปล่อยขายให้กับประชาชนทั่วไปได้ครอบครอง มาต่อกันที่อันดับที่เก้า Harley Davidson V-Rod สำหรับตัว V-Rod เนี่ยอาจจะไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ Harley-Davidson ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด แต่ก็ยังเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีการขายอย่างยาวนานถึง สิบหก ปี ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ถึงปี สองพันสิบเจ็ด โดยที่เครื่องยนต์ของ V-Rod เนี่ยได้มีการขนานนามว่า Revolution ที่ทำการพัฒนาร่วมกับ Porsche เป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่ จังหวะ สอง สูบ V-Twin หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี หนึ่งร้อยสิบห้า นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที อันดับ แปด Harley Davidson Pan America หนึ่งสองห้าศูนย์ สำหรับ Harley Davidson Pan America เป็นจักรยานยนต์สไตล์ Adventure Touring ที่ถูกออกแบบเพื่อผู้ขับขี่ที่ต้องการสัมผัสการผจญภัยอย่างแท้จริง เครื่องยนต์ Revolution Max ขนาด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง ซีซี สอง ลูกสูบ V-Twin สี่ จังหวะ แปด วาล์ว ระบายความร้อนในน้ำ มาพร้อมกับระบบเกียร์ หก สปีด ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ แป ปพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นิวตันเมตร ที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที มาพร้อมกับโช้คอัพหน้าหัวกลับโชว่าขนาด สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร พร้อมกับโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง ห้า โหมด ประกอบด้วยกับโหมด Sport Road Rain Off-Road แล้วก็ Off-Road Plus และนอกจากเนี้ยผู้ขับขี่ยังสามารถ custom โหมดของตัวเองได้ด้วย อันดับ เจ็ด Buell หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้ว่า Buell เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ Harley-Davidson จริงๆแล้ว Buell เนี่ยเป็นบริษัทรถจักรยานยนต์สัญชาติอเมริกาที่ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสาม โดยที่ก่อตั้งโดยเอริก บูเอล อดีตวิศวกรของ Harley-Davidson จนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม บริษัท Harley ได้ทำการขอเจรจาซื้อหุ้น Buell ต่อจากเอริก โดยมีข้อแม้ว่าเอริกจะต้องทำการผลิตรถสไตล์สปอร์ต racing ตามที่เขาถนัด แต่ในขณะเดียวกันนั้น ชิ้นส่วนหัวใจสำคัญอย่างเครื่องยนต์จำเป็นต้องมี Harley-Davidson เท่านั้น แต่แล้วเหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสาม Harley-Davidson ประสบปัญหาเศรษฐกิจที่หนักหน่วง ทำให้ต้องตัดสินใจปิดตัวบริษัท Buell ลง Harley เข้ามามีส่วนร่วมในการผลิต Buell เนี่ย พวกเขาสามารถผลิต Buell ออกมาจำหน่ายได้เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน คันเท่านั้น สำหรับใครที่ต้องการรถ Harley-Davidson ที่เป็นแนวสไตล์สปอร์ต Buell ในยุคนั้นก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดี อันดับ หก Harley Davidson เอ็กซ์ อาร์ เจ็ดห้าศูนย์ สำหรับ Harley-Davidson รถสไตล์วินเทจที่มาพร้อมกับดีไซน์คลาสสิก เอ็กซ์ อาร์ เจ็ดห้าศูนย์ โดยที่ต้นกำเนิดมันเนี่ยเกิดมาจากการที่ผลิตอย่างเร่งด่วนในปี หนึ่งเก้าหกเก้า เนื่องจากกฎการแข่งขันของ เอ เอ็ม เอ Grand National Championship ได้ทำการเปลี่ยนกระทันหัน โดยที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด เจ็ดร้อยสี่สิบแปด ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ V-Twin แปดสิบสอง แรงม้า ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที อันดับ ห้า Harley Davidson Fat Boy สำหรับตระกูล Fat Boy เนี่ยเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ Harley Davidson ที่ผลิตในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ตระกูล Softail จาก Harley Davidson สำหรับ Harley Davidson Fat Boy หนึ่งหนึ่งสี่ ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Milwaukee เอท หนึ่งหนึ่งสี่ V-Twin หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซี แรงบิดเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นิวตันเมตร อันดับ สี่ Livewire เป็นยี่ห้อที่ทำการแยกออกจากมอเตอร์ไซค์อย่าง Harley Davidson โดยจะทำการนำเสนอเป็นรูปแบบรถไฟฟ้า โดยที่ทำการผลิตรุ่นแรกก็คือ Livewire วัน ที่เป็นฝาแฝดของ Harley Davidson Livewire สำหรับ Livewire วันเนี่ยมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยห้า แรงม้า มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ สิบห้าจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยที่เคลมเอาไว้ว่าวิ่งในเมืองได้สูงสุดถึง สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง แถมยังรองรับการชาร์จเร็วแบบ ดี ซี ที่ชาร์จให้เต็ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สี่สิบห้า นาที สำหรับการเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น อันดับ สาม Harley Davidson หนึ่งหนึ่ง เอฟ สำหรับ Harley Davidson เนี่ยหลายคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักกับประวัติของ Harley ที่มาจากการติดตั้งโครงจักรยานยนต์เข้ากับเครื่องยนต์ในปี พศ สอง พันสี่ร้อยสี่สิบหก เมื่อตอนนั้นเนี่ยเมื่อบริษัทเห็นการประสบความสำเร็จของการติดตั้งเครื่องยนต์เข้าไปในจักรยานเนี่ยจึงทำการขยายขีดความสามารถและก็พัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองอย่างรวดเร็ว จนในปีพศสองสี่ห้าแปด ได้มีการพัฒนานวัตกรรมหลายอย่างจนเปิดตัวรุ่น สิบเอ็ด เอฟ โดยที่ได้ติดตั้งมอเตอร์ไซค์ด้วยเครื่องยนต์ V-Twin มาพร้อมกับเกียร์ สาม สปีด อันดับ สอง Harley Davidson Sportster สำหรับมอเตอร์ไซค์ซีรีส์ Sportster เป็นแกนนำในกลุ่มผลิตภัณฑ์ Harley-Davidson ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด โดยที่ทาง Harley Davidson ได้ปล่อยโมเดลใหม่ของตระกูล Sportster ออกมาในรหัส Sportster S พร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัย หล่อล้ำแหวกแนวจากสไตล์สปอร์ตเดิมๆ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่ Revolution Max หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ที V-Twin ปริมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด ซีซี กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร เกียร์สปีด มาพร้อมกับ slipper clutch ส่วนท่อจะเป็นทรงยก ระบบการขับขี่มีเลือกสามโหมดด้วยกันนั่นคือ Road Sport Rain แล้วก็ทำการ custom เองได้ มาอันดับสุดท้าย อันดับหนึ่ง Harley Davidson สำหรับใครเนี่ยที่อยากรู้อันดับหนึ่งก็คงต้องถามใจตัวเองดูว่าสำหรับแบรนด์ Harley Davidson เนี่ยมอเตอร์ไซค์ตัวไหนคืออันดับหนึ่งของตัวเอง แล้วก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้ว่าตัวเองเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์ Harley ที่เป็นอันดับหนึ่งในดวงใจเนี่ยคือซีรีส์ไหนหรือรุ่นอะไรสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ สำหรับ Harley Davidson